มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจานุเบกษาประกาศหลักเกณฑ์ช่วย กรณีแพ้วัคซีนโควิดจ่ายสูงสุด 4 แสน เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้น กรณีที่รับบริการได้รับความเสียหายจากการรับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด-19 นะคะ กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้น กรณีที่ผู้รับบริการที่เป็นประชาชนคนไทยทุกคนได้รับความเสียหายจากการรับวัคซีนโควิด-19 ตามประกาศสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรื่อง หลักเกณฑ์วิธีการและก็เงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้น กรณีที่มีผู้รับบริการได้รับความเสียหายจากการรับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโรคโควิด-19 พ.ศ. 2564 มีผลตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน 2564 ที่ผ่านมา มีเงื่อนไขและก็รายละเอียดเบื้องต้นดังต่อไปนี้ค่ะ ตามเงื่อนไขความเสียหายที่เกิดจากการรับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโรคโควิด-19 ที่จะเป็นเหตุให้ได้รับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นตามประกาศนี้จะต้องเป็นการเข้ารับวัคซีนตามแผนงาน โครงการหรือกิจกรรมการป้องกันและก็ขจัดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด-19 จากรัฐ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และให้รวมถึงความเสียหายที่เกิดจากเหตุสุดวิสัย จากการรับวัคซีนดังกล่าวด้วย ทางนี้ไม่รวมถึงวัคซีนทางเลือกที่ให้บริการโดยสถานบริการเอกชน ซึ่งเรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากผู้รับบริการ ประเภทความเสียหายที่เกิดจากการรับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโรคโควิด-19 และอัตราการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นแบ่งเป็น 1. เสียชีวิตหรือว่าทุพพลภาพอย่างถาวรหรือว่าเจ็บป่วยเรื้อรังที่ต้องได้รับการรักษาตลอดชีวิต และมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการดำรงชีวิต จ่ายช่วยเหลือเบื้องต้นในอัตราไม่เกิน 400,000 บาท 2. สูญเสียอวัยวะหรือว่าพิการที่มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต จ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นในอัตราไม่เกิน 240,000 บาท 3. บาดเจ็บหรือว่าเจ็บป่วยต่อเนื่องจากการได้รับวัคซีน โดยมีความเห็นของแพทย์ผู้ตรวจรักษาประกอบไปด้วย จ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นในอัตราไม่เกิน 100,000 บาทค่ะ ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ